ครูคิดดูเนี่ยไทยมันเข้าตีเนี่ย มันจะขึ้นเข้าตียังไง
เออ
มันต้องโดนนี่ใช่ไหม แล้วเขมรเนี่ยมันตรวจการเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ย มันตรวจการเห็นมันหยอดระเบิดง่ายๆนะ เจ็บไม่รู้เท่าไหร่เห็นไหมเขมรมันก็เห็นอยู่แล้วเดี๋ยวเส้นทางไทยเข้ามาเนี่ย วันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องของเขมรก็มาดูเส้นทางที่ผมเข้ามาก่อนเป็นการลาดตระเวนหาข่าวนะฮะ หาข่าวใช้อะไรนะไซส์อะไรครับซาลูแล้วครับครู
เอสไซขนาด
อ่า S ขนาด A Activity การปฏิบัติเอา location ที่ตั้ง U unit หน่วยอ่า วันนี้ก็เป็นการหาข่าวเบื้องต้นของฝ่ายกัมพูชาเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่เห็นทหารรถทหารกัมพูชาเคลื่อนที่ไปไหนมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะพี่เนาะ
ไม่มีเลย
ใช่
อาจจะเงียบ
เส้น เงียบเงียบเงียบหน่อย
อืม ไม่ไหว
เขาบอกว่ามีข่าวว่าทหารกัมพูชาเคลื่อนพลก็ไม่มีนะส่วนใหญ่น่าจะมีแต่ข่าวลือแหละมั้งมีแต่เขาว่า แล้วใครว่าล่ะเขาว่าเขาว่าเนี่ยใครว่า ได้ยินแต่เขาว่ามาเอา ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันอืม มันก็เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาว่าไอ้ภารกิจวันสุดท้ายเนี่ยที่ มีการเข้าตีปราสาทตาควายปะทะกันนั่นน่ะ ทหารหน่วยไหนเข้าตีกันแน่ คำว่าทหารนะครับ ทหารเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่หน่วยเดียวใช่ไหมพี่
ใช่
ทหารมีหลายหน่วย ที่หลายๆคนได้ยินชื่อก็คือรอสามเอ็ด อ่าแน่นอนนะรอสามเอ็ดก็ มาปฏิบัติงานจริงแต่ว่า หน่วยที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ มีเป็นสิบหน่วย นะ รอสามเอ็ดเนี่ยบอกว่ารอสามเอ็ดเนี่ยเข้าตี แล้วหน่วยอื่นล่ะเขาทำอะไร หน่วยอื่นเขาก็เข้าตีเหมือนกันเพียงแต่ว่า เขาอาจจะเป็นหน่วยที่ทำงานปิดทอง หลังพระใช่ไหมพี่
อืม
อาจจะไม่เปิดเผยตัวตน
มันมีหลายหน่วย
มีหลายหน่วยอ่า
แต่อยู่ที่แบบ มันเป็น ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
เออขึ้นชื่อหน่อยแหละ
ภารกิจแบบเฉียบคม
ภารกิจลับ พลังงงพลังเงียบเฉียบขาด
อืม
ก็ทำให้เลยก็เลยทำให้ ทหารบางหน่วยเนี่ยน้อยอกน้อยใจ
ถามว่าเขาอยากจะ มีชื่อเสียงไหม
อ่ะฮะ
ไม่อยากมีหรอกเพราะว่าการทำงานมันยาก
พอพอรู้ว่าหน่วยไหนทำงานแล้วมันการปฏิบัติงานมันยากใช่ไหมพี่
ใช่
เขาก็เลยมีชื่อของคำว่า อะไรอ่ะ ปิดทองหลังพระ
เงียบๆดีฝ่า
เอ้าแต่อย่างนี้แล้วกำลังพลบางนายเนี่ยเขาน้อยใจพี่
ทำงานง่าย เออก็ใช่ดิ
น้อยใจทำไงก็ปล่อยเขาไป
ทำไงได้อะ ทำไงไม่ได้
<laughs> เออกำลังพลบางคนเนี่ยเขาน้อยใจนะ แม่งเอ้ยเอ่ยถึงแต่รอสามเอ็ดรอสามเอ็ด
เฮ้ย
หน่วยกูก็ทำงานไม่ต้องน้อยใจนะ
เข้าไปก่อนด้วยซ้ำ
เพราะว่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ก็คือรอสามเอ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าหน่วยสมทบไม่ใช่หน่วยประจำพื้นที่ เอาง่ายๆคือ ปราสาทตะเมือนปราสาทตะควายเนี่ย ปราสาทตะเมือนเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของ ค่ายกษัตริย์ศึก ก็คือยี่สิบสามพันสี่ ส่วนปราสาทตาควายโอนเหนื่อย ส่วนปราสาทตาควายก็เป็น ของทหารพรานก็มีทหารพรานมีทหารราบหลายๆหน่วย แต่คือหน่วยที่มาสมทบก็ เป็นรอสามเอ็ด มีเยอะแยะ การทำงาน คำว่าทหารทำงานก็ ทุกหน่วยนะ
ทุกหน่วย
หน้าที่ต่างกันไปใช่ไหมครู
ทำงานร่วมกัน
อ่าถ้าไม่มีผตน ปืนใหญ่ทำงานได้ไหมครับ
ไม่ได้
เห็นไหม ไม่มีสื่อสารน่ะ
ก็ไม่ได้
ทำไม่ได้ บางคนเนี่ยเขาทำงานอยู่ในห้องแอร์
อืม
อยู่สายหนึ่งถึงสายห้าถามว่าเขา รบไหม ครู
ต้องทำเหมือนกันไม่ทำพวกนี้แล้วมันจะติดต่ออาจารย์ประสานงานเรื่องต่างๆมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องทำ ใช่ ถ้าไม่มีสายหนึ่งนี่ไม่มีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่นะ
ใช่
ก็ไม่มีคำสั่งพ้นหน้าที่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทหารทุกคนเนี่ยเขาอยากรบนะ เพียงแต่ว่า งาน
หน้าที่รับผิดชอบ
หน้าที่แตกต่างกันไป
ต่างกันไป
ใช่ แต่
มีแต่คนลบแล้วใครจะมาทำงานด้านหลัง
ถ้ามีแต่คนโอ้โหจบมารบรบรบแล้วใครจะทำงานพวก เอกสงเอกสารเนี่ย ทหารไม่มีข้าวกินเนี่ย
อืม
ทหารโอ้โหเห็นว่าเขาไปรบ เขาไปส่งข้าวส่งน้ำห้ามหัวเราะนะ การส่งกำลังเนี่ยคือ
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว คุณรบติดพันกันสิบวันนะอะ ถ้าไม่มีสายสี่ส่งกำลังอ่ะ คุณจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไหม
อ่ะ
คุณจะมีกระสุนไหม น้ำคุณบอกให้ส่ง หาจากบ่อหินเอาโอ้โห มันยุคไหนแล้วไม่มีหรอก ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกหน้าที่สำคัญเสมอไปทางไหนครับ เดินไปเดินไป นี่ก็ อีกประมาณสามร้อยเมตร เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยนะ ต้องดมยาดมแล้ว นักท่องเที่ยวบอกว่า
ไม่ไหว โอ้
ต้องต้องไหวต้องไหว
ทีแรกทีแรกนึกว่าอยู่ฝั่งนู้นโอ้ต้องเดินข้ามเขามาลุงนี้ไม่ขึ้น
ข้างล่าง
สอง
มาหรอก
สองที
เห็นด้านล่างนี่หายเหนื่อย
ผมนั่งเรือมา ผมนั่งเรือมาแล้วก็มาขึ้น
ขอนั่งเรือฮะ
อ๋อไม่ได้นั่งเรือมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้นั่งครับ
อู้
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
เดินข้ามเขาเหรอ
ไปข้ามเขามาอีกลูกแล้วก็มานี่อีกลูก
โอ้ย
อืมเลขลูกสองลูกเขาบอกสองลูก
เหนื่อยแทนเหลือเกิน อ่ะสู้ๆแล้วกัน
เดี๋ยวก็กลับดูก่อน
<laughs> นั่งเรือเลยครับ
ก็คือหลักๆ <coughs> เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาที่โคตรจะเยอะเลยครับว่า ทหารเขมรเนี่ยตกลงมันสูญเสียกี่ชีวิตกันแน่ผมไม่รู้ <laughs> ว่า กำลังพลที่สูญเสียเราไม่ได้ไปเช็คยอดเราแค่ประมาณการเอาเฉยๆครับ มันเป็นการประมาณการแต่ถามว่า ทหารไทยเนี่ย เขาปิดบังเรื่องการ บาดเจ็บการตายไหมไม่มีปิดบังครับ เพราะว่า ก่อนที่เขาจะทำงานเนี่ยเขามีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ เอออีกอย่างทหารมันเป็นรุ่นใช่ไหมครู
ถูก
มันมีรุ่นมันมีเพื่อนมี buddy
ใครหายไปก็ต้องรู้แล้ว
ใครหายไปก็ต้องมีการเช็คยอดใช่ไหมครับ
ถูก
เพราะว่า ทหารที่สำคัญที่สุดคือการแม่งเช็คยอด คุณจะเดินช้าเดินเร็วคือคุณก็ต้อง เช็คยอดคุณไปสิบ คุณก็ต้องกลับสิบนอกจากมีการ สูญเสียเกิดขึ้น
ทำจุดที่จะไปรับกลับ แล้วก็เคลื่อนยุทธต่อ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าทางการไทยปิดบังเรื่อง ทหารตรงทหารตายไม่มีหรอก เพราะว่าทหารที่เสียชีวิตควรเชิดชู ควรที่จะ ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษนะครับ
สิทธิกำลังพลเต็มที่
เออ เพราะว่ามันมีสิทธิมีสวัสดิการให้ลูกหลานให้พ่อให้แม่
ใครจะอยาก
เออใครจะอยากมาปิดคงปิดข่าวไม่มีหรอก
ไม่มีใครอยาก
นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดอะ ผมเสียชีวิตแบบขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ครอบครัวผมตามหาไหมตามหาครับ เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทหารไทยเนี่ยไม่สามารถ ปิดข่าวได้ แต่เขมร ปิดข่าวจริงไหมว่าหน้าเผา มันก็เป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะว่า ยุคนี้เป็นยุคของฮุนเซน ฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่ ล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดง ทีนี้เนี่ยเขมรแดงเนี่ยมันก็หลงเหลืออยู่ ทหารเก่า พลเรือนเก่าของเขมรแดงก็หลงเหลืออยู่ก็เลย ฮุนเซนก็เลยให้ ผลประโยชน์กับเขมรแดงเนี่ยก็คือ นาสีไร่ไก่สี่ตัวประมาณเนี้ยเป็นบ้าน ถ้าใครเคยไปแถวพวก ปราสาทตะเมือนก็เมื่อก่อนสมัยปี ห้าเจ็ดห้าแปดก็จะเห็นเป็น <sighs> ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยพวกมึงไม่กดไลค์กดแชร์เลยไหม เดินไปพูดไปเหนื่อยนะ เมื่อก่อนเนี่ย ตรงปราสาทตะเมือนเนี่ยมันจะมี บ้านประมาณสิบกว่าหลังสมัยผมอยู่นะ
อ่ะ
อยู่การข่าวนะ จนปีห้าแปดเนี่ยผุดขึ้นมาห้าร้อย
โอ้
ตอนนี้คนรู้ไหมเท่าไหร่พี่เบสรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
เป็นหมื่นอะ เต็มไปหมดเลยอ้อยอเต็มไปหมดเลย
เออ
นั่นก็มีแต่เขมรแดงล้วนๆนะ เพราะว่า ฮุนเซนเนี่ยเขาให้ผลประโยชน์ของทหารที่อยู่ ทำงานตรงนั้น เงินเดือนอาจจะเดือนละเจ็ดร้อยแต่แต่ผลประโยชน์เขาคือ
โอ้โห
ตามแนวชายแดนนะ รถเข้ารถออกรถหลุดจำนำอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
สายเทาอะ ค้าสิ่งของผิดกฎหมายอย่างเงี้ย
อืม
มันมีนะ นี่แหละทำไม เขมรแดงเนี่ยมันอยู่ได้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็ขึ้นมาประเทศไทยไงมาตีไก่
ฮะ
มาชนไก่จริงๆ
เออ
ไอ้คนที่ชนไก่กับผมเนี่ยมันเป็นทหาร เขมรเนี่ยโอ้โหมาเจออีกทีหนึ่งมันตกใจอ่ะ เจอมันมาชนไก่ทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะ <laughs> ไปเจอถ่ายรูปโพสอยู่ TikTok
งามไส้
ทหารเขมรเฉยเลย มาหาข่าวเปล่าไม่รู้
เออ
นะ
เกือบไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจแล้วว่า กำลังพลเขาเนี่ยเสียชีวิตกี่คน อ่าเพราะว่า มันไม่ใช่หน่วยของแบบ วี ไอ พี protection เขาเขาไม่ได้สนใจก็คือตายก็ตายไป
แต่ก็หาใหม่
แล้ว อ่าตายก็หาใหม่ใช่ไหม
อืม
เออเพราะว่าประเทศนั้นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ เอาไงคือจักจงกับไทยแหละ นะ ทหารก็แต่มันก็เรื่องจริงนะที่ ใช้ทหารอายุแปดสิบเก้าสิบมาทำงานนี่มันคือเรื่องจริงนะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เออ นี่คือเหตุผลต่างๆนานา ของฮุนเซนก็ เดินไปก็พูดไปฮะ นี่ เอ้ย เหนื่อยเหมือนกัน อ่ะ นี่ก็เป็นหินนะครับ เนี่ยใครไม่เคยเจอภูมิประเทศของเอ่อปราสาทตาควายเดี๋ยวผมชี้ดู สมมติอ่ะตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ฮัลโหลเนี่ยคือคือฐานของเขมรนะ เนี่ยฐานเขมร ครูคิดดูเนี่ยไทยมันเข้าตีเนี่ย มันจะขึ้นเข้าตียังไง
เออ
มันต้องโดนนี่ใช่ไหม แล้วเขมรเนี่ยมันตรวจการเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ย มันตรวจการเห็นมันหยอดระเบิดง่ายๆนะ แล้วก่อนที่ไทยจะเข้ามาถึงกว่าจะเคลียร์ระเบิดตอร์ปิโดเข้าไม่ได้กว่าจะเจาะเส้นทางไม่ได้เจ็บไม่รู้เท่าไหร่เห็นไหม หมวดบุ๊กอะเดินขึ้นมาเนี่ยเดินขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขมรมันก็เห็นอยู่แล้วเดี๋ยวเส้นทางไทยเข้ามาเนี่ย มันจะสอยตอนไหนก็ได้ นี่คือเรียกว่าการได้เปรียบทางภูมิประเทศใช่ไหมครู
คีเทเลน
เออคิดเรนภูมิประเทศที่สำคัญ เออมาอยู่ในของพวกอะไรนะปัจจัยมงใจเมดอะไรแหละว่าไม่ใช่โอโกก้านี่
โอโคก้า
โอโกก้าอ่า O observe K criterion เออ A activity การปฏิบัติอะไรประมาณนั้นแหละเหลือหมดละ นี่เห็นไหม พอเวลาคุณจะเดินขึ้นเข้าตีเนี่ย คุณว่าง่ายไหมล่ะ ไอ้พวกสักอยากจะให้แม่งรบรบรบเนี่ยมึงดูเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันไม่ใช่แม่งเส้นทางกลีบดอกกุหลาบนะ ที่จะให้ทหารแม่งเข้าตีง่ายมันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆนะ แม้แต่ เอฟ สิบหก ถล่มอ่ะ ถามก่อนเลย มันจะเห็นตัวมันไหมล่ะเพราะว่าเพราะว่า ฐานที่มั่นเนี่ยมันแข็งแรงฐานเขมรเนี่ย มันแข็งแรง อย่าลืมนะเพราะว่าเขาเก็บความแค้น มากี่ปีอะ ตั้งแต่ปีห้าสี่ สิบสี่สิบห้าปีอะคุณคิดดูดิ โอ้ยเขาก็เข้ามาบังเกอร์ธงบังเกอร์ไทยมาหาข้อมูลเยอะแยะ เนี่ยมันก็เลย สักวันหนึ่งกูจะต้องเอาคืนแล้ววะสุดท้ายเป็นไงอะ เราแม่งเสียชีวิตสิบห้านาย แต่ก็ถามว่าว่าทหารไทยประมาทไหมมันก็ มันก็บอกไม่ได้ว่าประมาทไหมไม่มีใครประมาทหรอกนะครับ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนไหน โหดูทุกคนเนี่ยมองภาพไม่ออกว่าเขมรเขาเข้าตียังไงเนี่ยเข้าตีได้ไหมมึงดูเส้นทางนี้ ไอ้หาแม่งก็เดินเข้ามาเจอตอร์ปิโดเจอระเบิด จะรอดปะล่ะ ใช่ไหม นี่คนคิดดูสภาพเดินเข้าตีอะ ถ้าเส้นทางเข้าตีมีลิฟต์สบาย เอาดูพลเรือนเดินขึ้นมายังเหนื่อยอะแล้วทหารอะเดินแบกอะไรพี่
แบกปืน
แบกปืนเออทหารเดินแบกปืนนะเว้ยแบกล็อกแซกนะเว้ย
แบกปืนแบกเป้
แบกปืนแบกเป้แบกน้ำ คนเจ็บต้องแบกคนเจ็บลงแบกขึ้นอีกโอ้โห
อัตรากระสุนมูลผ่าน
เออ
เท่าไหร่ครับผม
เออ
แค่กระสุนก็ล่อไป
อาจจะล่ออาจจะบรรทุกไปสองเท่าพี่เนาะ
อืม
อ่าอย่างอย่างพวกปืนเล็กอาจจะประมาณสักอ่ะตีไปสักแบบไม่เยอะสักอ่ะร้อยนัดบรรจุไปจริงๆโอ้โหสามร้อยเลยครับ
อืม
มันมีใคร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าตีมันยาก บางคนโอ้โหง่ายง่ายเข้าตีเข้าตีทำไมไม่เข้าตี ทำไมทหารไทยไม่ตีสักที เขาแม่งอดทนไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เออมันทำไม่ได้มึงเคยปวดขี้ไหม ปวดขี้แล้วท้องอืดอะ <laughs> ขี้ไม่ได้ อาการเดียวกันนั่นแหละ เฮ้ย นี่คือเป็นการ เดินป่าไปแล้วก็เล่าให้ฟัง ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับ ทำไมเขมรถึง อ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วอ่ะผมตีไปสักห้าห้าข้อแล้วกัน ทำไมเขมรถึง ไม่ยอมรับว่าทหารฝ่ายตัวเองเนี่ยมันเสียชีวิตหนึ่งเลย เอ่อเส้นทางการเข้ามาของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะยากลำบาก รถรามาช้างมันก็ไม่ค่อยมี สอง เมื่อทหารเขมรเนี่ยมันเจอฝ่ายเดียวกันสูญเสียเยอะถูกต้องไหม เอาขวัญกำลังขวัญกำลังใจต่ำไหมพี่
เรียบร้อย
ตามมาเนอะ โอ้โหเจอเพื่อนตุย แม่งกลิ่นเอือดศพเอือดเนี่ย มันจะมีกำลังใจไหมล่ะมันกลัวดิ เออสามอะไรกลัวเสียหน้าเออ กลัวเสียหน้าไม่กล้าเปิดเผยข่าวเชื่อไหมว่าไอ้ หกชีวิตที่ ตรงจุดด่านผ่านช่องจอมอ่ะ มันยังไม่ยอมรับเลยว่าทหารเขมรอ่ะมันยังโยนบอกว่าเป็นทหารไทยเลย ปัญญาอ่อนอะไรทหารไทยอะไร ทหารไทยอะไรแม่งทหารเขมร โอ้โหตากล้องหัวหน้าเผ่ามาถึงแล้ว เป็นไงตากล้อง ตากล้องมี buddy นั่งด้วยใช่ไหม <laughs> พี่ไปไหนไหมพี่ อ๋อนี่อ๋อ เมื่อกี้เจออยู่ข้างล่าง
อันนี้ออกคลิปวันไหน
อันนี้หมายถึงคลิปใช่ไหมครับน่าจะอีกสองสามวันแล้วครับ ใช่พี่มาจากที่ไหนอะ
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพ เป็นไงบรรยากาศดีไหม นี่พอเรา
ไปไม่ถึงนะ
อ่ะเจอนี่ลำแล้ว
อ่ะสมมติว่าทหารมันทำการเข้าตีข้างบนเหนื่อยเลยนะพอมันมาเจอแบบบรรยากาศโล่งๆไหม แหมขวัญกำลังใจดีเยอะไหมพี่ เริ่มสดชื่นเลยนะ เป็นไงเส้นทางเข้าตีของทหารไทยมัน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 ยากไหมมันก็บอกแล้วมันยากมันไม่ใช่อะไรง่ายๆเลยหามันก็อยากให้รบกันจังเลย หืม แล้วทำไมไม่มารบเองอ่ะ <laughs> อ่ะทุกคน ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ข่าวเขมรกับไทยผมก็ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่มาประมาณ น่าจะหนึ่งเดือนแล้วแหละนำไม่ได้ตามข่าวเลยเห็นแต่ข่าวว่ามีการ เปิดด่านก็ไม่ได้สนใจข่าวสารหาอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปก็รอเดี๋ยวก็รอเราจะไปบ้านไหนนะคุณบ้านหนองจาน เดี๋ยวจะจะไป บ้านหนองจานนั่นแหละว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงกันทำไมหนองจานเฮ้ยน่าไปถ่ายนะ จริงๆทหารไทยเนี่ยเขาเก็บอารมณ์เก็บอาการเก็บอะไรเยอะนะมันทำอะไรไม่ได้ เขมรเนี่ยมันยังไงอะ ไอหาแม่งเขาให้ มันให้พลเรือนเนี่ยมาอยู่กับลวดกับเรื่องลวดอะไรครูลวดน้ำอ่ะลวดหีบเลยนะ
อืม
ลวดหีบเพลง ไอ้เขมรเนี่ยมันมันเก่งกันตรงไหนวะมันให้พลเรือนมันเนี่ยมาอยู่หน้าหีบเพลงแต่มันเนี่ยอยู่ข้างหลัง
โลกมนุษย์โลกมนุษย์
เออเขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าโล่มนุษย์ก็เหมือนปีห้าสี่อ่ะเอาเด็กน้อยเด็กกระโปรงเด็กผู้หญิงเนี่ยขึ้นมาหน้าบังเกอร์มากด จี พี เอส เนี่ยทหารไทยก็รู้ๆกันอยู่แม่งจิตใจเมตตามหาบารมีมันกล้าซัดไหมไม่กล้าหรอกเออแต่เขมรมัน คือมันสกปรกไงก็บอกแล้วว่าเขมรต่ำไง เขมรต่ำ ความคิดก็ต่ำจิตใจก็ตรงก็ต่ำนะอันนี้เรื่องจริง คนแก่คนเฒ่าคนโบราณเขาบอกแล้วว่าเขมรต่ำ เนี่ยไทยอยู่ข้างบนนะเนี่ยไทยเนี่ยไทยอยู่เนี่ยนะนี่เขมรอยู่ข้างล่างนี่ดูดิมันต่ำไปเลย ต่ำนะ เออมันเลยแบบ โลกมันก็คล้ายๆกับแม่งพวกอะไรคิมจองอึนอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนโลกปิดอะ ปิดข่าวปิดข่าวปิดการสูญเสีย เชื่อไหมว่า เขมรเนี่ย ทหารเขาเสียชีวิตนะญาติโกญาติโกโหติกามา มาร้องสื่อโดนขังเอาแค่นี้พอแม้แต่อีมาลีใช่ไหมคุณมาลีใช่ไหม เออมาลียังโดนน่ะมาลียังโดนน่ะจริง อ่ะทุกคน ก็ เดินไปพูดไปให้มันหายเหนื่อยไง
มาไหม
คุณกินน้ำไหม ตากล้องคุณถือว่าคุณพลาดนะไปไม่ถึงเนี่ย
ไม่ฉันเคยมาแล้ว
จริงเหรอ
อ้าวก็ฉันเคยเห็นแล้ว
สมพรมันไม่ขึ้นเลย
ก็ขึ้นไม่ไหวมันมีโรคมัน มันแบบมันไอเนี้ยมันดาวแหละเข้าใจไหม
เดาคืออะไร
มันหายใจไม่ทันแล้วมันเหมือนความดันมันลงมันมันลง
แต่เนี่ยผมเหม็นนะพี่ เหม็นอีกเนี่ย
ขี้ลิงเหรอ
ขี้ลิงเหรอ เนี่ยปวดหัวมากเลย
ขี้ลิง
เห็นไหมข้อดีของการ โพกหัวแบบนี้คืออะไร เวลาเราเหม็นขี้ใช่ไหมแล้วก็ คล้องจับจากหัวไปซ้าย แล้วก็นี่ง่ายๆ
แล้วจะลงไป มาเห็นแล้วเนี่ย
แล้วก็ดึงเข้าไปนี่เห็นไหม มันก็ปิดเลยเนี่ยข้อดีของผ้าชีมาร์กเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ขายของ ปักตะกร้าไว้ให้ผ้าชีมาร์กเนี่ยเห็นไหมมีแว่นตาก็ใส่เข้าไปปัง เอาวันนี้ก็ขอขอบคุณ ครูเบนซ์นะฮะนี่ เออพาโอ้โห นะ
มา survival หน่อย
โซบิวัล
<laughs>
เขาเรียกว่า
พามาเสียเหงื่อหน่อย
เสียเหงื่อ เสียเหงื่อ ให้กีฬาเสียกว่าดีกว่าเสียน้ำตาให้คนหลายใจ
อ่า
จัดไปวัยรุ่นเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
เอาเรื่อง
ไป